สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผมเครื่องควบคุมค่า pH ปุ๋ยในดินและรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติผ่านแอปพลิเคชัน blynk ควบคุมด้วยตัว Node MCU นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Node MCU อี เอส พี แปดสองหก นะครับ Wi-Fi Module ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัว รีเลย์ขนาด สี่ Channel ครับแต่ในที่นี้เราจะใช้เพียงแค่ สาม Channel เท่านั้นนะครับโดยนะครับรีเลย์ตัวแรกตัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับในการเปิดปิดปั๊มน้ำในกรณีที่ต้องการรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะครับส่วนตัวที่ สอง และตัวที่ สาม ตัวนี้ครับก็จะเป็นค่าส่วนของตัว pH หนึ่ง และ pH สอง pH หนึ่ง นี้ก็จะเป็นค่า pH ด้านต่ำนะครับส่วน pH สอง ก็คือเป็น pH ด้านสูงไว้สำหรับในการเปิดปิด solenoid valve หรือนะครับในส่วนของปั๊มปุ๋ยที่จะทำหน้าที่ในการปรับค่า pH ครับโดยการปรับค่า pH นี้สามารถที่จะใช้ได้ทั้งในสารละลายไฮโดรโปนิกหรือในดินก็ได้เช่นกันครับและในส่วนของตัวเซนเซอร์นะครับที่จะทำหน้าที่ในการนะครับควบคุมให้รดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ เปิดปิดวาล์วอัตโนมัติตามความชื้นดินครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวเซนเซอร์วัดค่าความชื้นดิน ซึ่งเป็นลักษณะของตัวอิเล็กโทรดสองอันนี้นะครับปักลงไปในดินครับถ้าเกิดว่าค่าความชื้นของดินนั้นต่ำกว่าที่เราเซตไว้นะครับก็จะสั่งให้ตัวรีเลย์ตัวแรกปั๊มตัวนี้ทำงานเพื่อทำให้ในการเปิดน้ำให้ดินมีความชุ่มชื้นมากหรือว่าเท่ากับค่าที่เราเซตไว้ถึงจะสั่งให้ตัวรีเลย์นั้นหยุดทำงาน เมื่อรีเลย์หยุดทำงานครับปั๊มหรือ solenoid ก็จะหยุดทำงานทำให้ตัดน้ำออกไปด้วยนั่นเองนะครับแต่เนื่องจากว่าตัว Node MCU อี เอส พี แปดสองหกหก นั้นนะครับมีตัว Analog to Digital Converter นะครับค่อนข้างน้อยฉะนั้นเราจึงใช้ในส่วนของตัว ไอ ซี I square C เบอร์ พี ซี เอฟ แปดห้าเก้าหนึ่ง ครับที่ทำให้ในการเป็น Analog to Digital Converter ครับทำการ interface กับตัวนะครับตัว pH sensor ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว pH sensor ตัวนี้สามารถที่จะวัดได้ทั้งในของเหลวและในดินนั่นเองนะครับ โดยนะครับถ้าเกิดว่าเรานำเครื่องนี้นะครับไปใช้นะปลูกพืชแบบที่ใช้ในดินก็สามารถที่จะนำเซนเซอร์ตัวนี้ปักลงไปในดินได้เลย โดยจะมีในส่วนของตัวเกจนะครับมิเตอร์ที่อยู่หน้าในส่วนของตัวมิเตอร์ pH ด้วยและนะครับทำการแสดงค่านะครับผ่านตัวจอ แอล ซี ดี ขนาด ยี่สิบคูณสี่ บนหน้าเครื่องและรวมถึงนะครับบนหน้าแอปพลิเคชัน blynk ได้ด้วยเช่นกันครับ นอกจากนั้นยังมีในส่วนตัว ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด เพื่อทำหน้าที่ในการบอกวันที่และเวลานั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับเซนเซอร์อีกตัวหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้ครับในที่นี้ครับเราก็จะมีในส่วนตัวเซนเซอร์ ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง อ่า ดี เอช ที สองสอง ตัวนี้นะครับที่จะทำหน้าที่ในการวัดค่าความชื้นของอากาศนะครับแล้วก็อุณหภูมิของอากาศด้วยนะครับซึ่งตัวค่าความชื้นตัวนี้จะไม่นำมาประมวลผลเพียงแค่โชว์ในส่วนของตัวหน้าจอและผ่านแอปพลิเคชัน blynk นั่นเองนะครับสำหรับการทดสอบครับก็ไม่มียุ่งยากในที่นี้ผมจะเตรียมน้ำนะครับที่มีลักษณะเป็นกรดเอาไว้ ซึ่งผมก็จะทำการ บีบนะครับมะนาวใส่ลงไปนะครับเพื่อทำการทดสอบค่า pH นะครับที่อ่านได้จากตัวมิเตอร์นะครับตัวนี้ซึ่งค่า pH ที่อ่านได้จากตัวมิเตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งมิเตอร์ตัวนี้จะไม่อาศัย แหล่งจ่ายไฟภายนอกครับแต่จะอาศัยนะครับปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีครับก็คือมันจะมีตัวนำอยู่ สอง ชนิดครับก็คือตะกั่วกับอลูมิเนียมตัวนี้นะครับถ้าเกิดค่าดินเป็นกรดนั้น ก็จะทำให้กำเนิดกระแสไฟฟ้า หรือว่าแรงดันไฟฟ้าออกมาค่าหนึ่งครับก็จะทำให้เกจตรงนี้นะครับเกิดการนะครับเคลื่อนที่ตามแรงดันไฟฟ้านั่นเองนะครับซึ่ง เกจตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการพ่วงนะครับแรงดันเข้าสู่ พี ซี เอส แปดห้าเก้าหนึ่ง นะครับขาอนาล็อกที่สองนะครับที่จะทำหน้าที่ในการวัดค่าแรงดันอนาล็อกและทำการประมวลผลออกมาเป็นค่า pH เพื่อแสดงบนหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด ยี่สิบคูณสี่ และบนแอปพลิเคชัน blynk ต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับนะครับการใช้ค่านะครับ pH ในนี้ถ้าเกิดเราตั้งไว้ค่าเป็นค่ากลางนะครับ ถ้าเกิดค่าที่อ่านได้ต่ำกว่าค่ากลาง ก็จะสั่งให้ตัวรีเลย์ pH หนึ่งทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดค่าที่อ่านได้สูงกว่าค่าที่เราเซตไว้ด้าน high นะครับ ก็จะทำให้ค่า pH สอง ตรงนี้ทำงานนั่นเอง ก็คือจะสลับกันทำงานเพื่อทำหน้าที่ในการปรับค่า pH ในดินให้นะครับเท่ากับนะครับหรือว่าใกล้เคียงในส่วนของค่าที่เราเซตไว้ในแอปพลิเคชันได้มากที่สุดนั่นเองครับสำหรับแหล่งจ่าย power supply นะฮะเราก็จะใช้ในส่วนของตัวขั้ว ยู เอส บี นะครับแบบ micro C ครับเสียบเข้ากับตัวด้านข้างกล่องตัวนี้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็เราจะทำการจัมแรงดันไฟเพื่อทำหน้าที่ในการเลี้ยงวงจร โดยเราจะใช้ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ที่ใช้แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือตัวนี้ขนาด ห้า โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า สอง แอมป์นั่นเองนะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการเปิดแหล่งจ่ายไฟนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นในส่วนของตัวหน้าจอ แอล ซี ดี ของเรานั้นนะฮะติดสว่างขึ้นมาครับ รอให้ตัว Node MCU ของเรานั้นทำการบูตระบบและทำการจับกับนะฮะสัญญาณ Wi-Fi ก่อนนั่นเองนะครับอ่าเมื่อนะครับตัว Node MCU ของเรานั้นจับกับตัว เอส เอส ไอ ดี กับ Password ของตัวนะครับ Wi-Fi router เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นบรรทัดแรกครับก็จะเป็นวันเดือนปีนะครับนะครับชั่วโมงนาทีวินาทีก็คือเป็นค่าเวลาปกติแบบ real time clock ที่อ่านได้จาก ดี เอ หนึ่งสามศูนย์เจ็ด นะครับ ส่วนค่า pH ตัวนี้นะครับก็จะเป็นค่า pH ที่อ่านได้จากตัว pH sensor ตัวนี้ ปกติแล้วนะถ้าเกิดเป็นค่ากลางมันก็จะอ่านได้ เจ็ด นะครับอ่าแต่ตรงนี้เห็นไหมครับอ่านได้ เจ็ด นะครับประมาณนี้ ส่วนค่า humi ตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่าที่อ่านได้จากอ่า humi ตรงนี้นะครับอ่านได้จากค่าดินนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็น ศูนย์ ศูนย์ ก็คือค่าความชื้นเป็น ศูนย์ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการปักลงไปในดิน แต่ในที่ในที่นี้ครับเราจะใช้ในส่วนของตัวกระดาษทิชชู่ชุบน้ำครับทำการทดสอบนะครับอ่าถ้าแปะลงไปนะครับ ตอนนี้ก็จะวัดได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือถ้าเกิดเราออกวัดได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ส่วนค่า H กับค่า temp ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะอ่านได้จาก ดี เอช ที สองหนึ่ง ตรงนี้นะครับอ่าก็อ่านได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดจุดสี่ กับ ยี่สิบแปดจุดสาม ครับ humi กับ temp อ่าอันนี้เราก็จะนำในส่วนของตัวนะครับเซนเซอร์อีกตัวหนึ่งครับก็คือเป็นมิเตอร์วัดค่าอุณหภูมิและค่าความชื้นดูความชื้นครับตรงนี้อ่านได้ หกสิบเจ็ดฮะก็จะตรงกับที่เราอ่านได้จาก ดู เอช ที สองหนึ่ง นะครับส่วน temp ตัวนี้อ่านได้ ยี่สิบแปดจุดสาม อ่าอันนี้ก็อ่านได้ ยี่สิบแปดจุดสอง ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนั่นเองครับส่วนอันสุดท้ายตัวนี้ขึ้นคำว่า auto ก็คือทำงานในโหมด auto อยู่นั่นเองสำหรับแอป blynk ครับทีนี้เราก็จะให้ในส่วนของตัวนะครับที่เป็นโค้ด คิว อาร์ สักครู่ครับ ไปนะครับเราสามารถที่จะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน blynk เข้ามาและทำการ Import คิว อาร์ นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการดูค่าในส่วนของตัวหน้าจอของตัวเครื่องได้เลยนะครับเสร็จร้อยปุ๊บครับเมื่อเราโหลดตัวแอป blynk มาแล้ว Import คิว อาร์ เป็นโปรเจกต์มาแล้วนะครับ แล้วก็คลิก Play ครับอ่าทีนี้เมื่อ Play ครับเราก็จะอ่านค่านะครับที่ตรงกับจอ แอล ซี ดี นะครับบนตัวเครื่องได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ pH อันนี้ตัวนี้นะครับ pH ตัวนี้เรายังไม่ได้เซตค่านะครับ ส่วนตัวนี้ Soil Humi นะครับ ก็คือตัวนี้อ่าลองนำกระดาษทิชชู่ชุบน้ำนะครับ อ่าอ่านได้ประมาณ ห้าสิบหกอ่าห้าสิบหก นะครับอ่าอันนี้ก็ ชี้ที่ ห้าสิบหก นะครับในส่วนของตัวเกจแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นค่า Humi กับ Temp ที่อ่านได้จากตัว ดี เอช ที สองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็อ่านได้ประมาณ หกสิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด อ่านี่ก็โชว์ค่า หกสิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด นั่นเองสำหรับการเซตค่าครับ เราก็จะมีในส่วนของตัวค่า อ่า pH set high pH set low ตัวนี้เราก็สามารถปรับได้เลยนะครับ อย่างนี้ผม ลองปรับเป็นครับ pH set high เป็น แปด นะครับอ่า เราสามารถที่จะทำ เป็น numeric up down ได้เลยนะครับ ตรงนี้ส่วน pH set low นะครับ อ่าผมเซตเป็น ห้า นะครับอ่าพอเสร็จร้อยปุ๊บเราลองกดดูครับค่าก็จะถูกดาวน์โหลดลงสู่ตัวเครื่องได้เลยนะครับ ส่วน Soil Humi Set ตอนนี้ผมเซตไว้ที่ อ่าสามสิบแล้วกันครับ อ่าครับเมื่อผมเซตเห็นไหมครับมันก็จะปรากฏลงบนหน้าจอบนจอ แอล ซี ดี ของเครื่องด้วยนะครับ เสร็จร้อยปุ๊บนะครับ ถ้าเกิดค่า humi ของตัวดินนะครับ ต่ำกว่าค่าที่เราเซตไว้รีเลย์จะไม่ทำงาน อันนี้เรามาดูรีเลย์นะครับในส่วนของตัว นะครับ ให้น้ำก่อนก็คือรีเลย์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับดูที่ตัว แอล อี ดี ที่อยู่ตรงรีเลย์นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับเราอ่านค่าได้อย่างเช่นตอนนี้เราเซตไว้เมื่อกี้ สามสิบ ใช่ไหมครับ ทีนี้มันอ่านได้ ศูนย์จุดศูนย์ นั่นแสดงว่าตัวรีเลย์ต้องทำงานเพื่อทำหน้าที่ในการ on ให้ปั๊มหรือโซเลนทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดเราลองนำกระดาษทิชชู่ชุบน้ำตัวนี้แปะลงบนเซนเซอร์นะครับในส่วนของตัว humid ดินตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดค่าความชื้นของเราอ่านได้มากกว่าค่าที่เราเซตไว้ อย่างเช่นอ่านได้ ห้าสิบหก ซึ่งมากกว่า สามสิบ อยู่แล้วรีเลย์จะหยุดทำงานนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการตัดน้ำออกจากการให้น้ำบนดินนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่านี่ก็ค่าก็ขึ้นลงขึ้นลงนะครับตามจังหวะนะครับที่เรา ใส่ค่าความชื้นดินลงไปนะครับ ส่วน pH ครับตอนนี้อ่านได้ เจ็ด นะครับ ทีนี้เราลองนำ เซ็นเซอร์ pH ตัวนี้จุ่มลงไปน้ำมะนาวนะครับ ดูที่ว่าจะอ่านได้เท่าไหร่ อ่ะตอนนี้อ่านได้หกครับ อ่าตอนนี้มิเตอร์ชี้ได้หกเมื่อกี้นะครับเจ็ดนะครับ แต่ตอนนี้อ่านได้หกฉะนั้นตอนนี้นะครับบนเกจของตัว blynk นะครับก็อ่านได้หกและหน้าจอ แอล ซี ดี ของเราก็ อ่านได้หกซึ่งแต่ว่ามันก็จะอยู่ระหว่างห้ากับเจ็ดพอดีก็คือหกฉะนั้นรีเลย์จะไม่ทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนค่านะครับเป็น ห้าบ้างนะครับ ก็คือ set low อ่าเป็นหกบ้างนะครับ อ่าเป็นแปดนะครับปึ๊บ ก็จะเห็นนะครับรีเลย์ก็จะเริ่มทำงานนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดค่าที่เราอ่านได้ต่ำกว่าค่า pH ที่เราเซตตัวแรกจะทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดค่า pH ที่เราอ่านได้สูงกว่าค่าที่เราเซตไว้ด้าน High รีเลย์ pH สอง ก็จะทำงานก็คือทำงานสลับกัน เพื่อให้ปุ๋ยทำการปรับค่า pH ให้ตรงกับค่าที่เราเซตไว้ก็คือค่าที่อ่านได้ก็คือ หก ตรงนี้นั่นเองนะครับ ส่วนค่า humid ตรงนี้นะครับก็จะโชว์ผ่านแอป อย่างเช่นตอนนี้ได้ หกสิบเจ็ด นะครับเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ก็อ่านได้ หกสิบเจ็ด นะครับ และสุดท้ายครับ temperature ยี่สิบแปด ตรงนี้ก็อ่านได้ ยี่สิบแปดจุดสาม ก็คือสามารถส่งค่าผ่านอินเทอร์เน็ตได้นั่นเอง ซึ่งเราใช้แอป blynk ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำการส่งค่าผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ แต่ว่าตัว Node MCU ของเรานั้นต้องทำการจับกับตัวสัญญาณ Wi-Fi ของเราเตอร์ที่มี เอส เอส ไอ ดี และ Password ตรงกันเพื่อทำหน้าที่ในการส่งข้อมูลผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไปยังแอปพลิเคชัน blynk นะครับฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเราใช้แอปพลิเคชัน blynk ตรงนี้ เราก็สามารถจะดูได้ผ่านอินเทอร์เน็ตได้นั่นเอง นอกจากนั้นครับยังสามารถที่จะทำการสั่งงานในโหมด manual ได้ ตอนเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็น auto นะครับ ก็คือ เอ ยู ที ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองนะครับ on off relay ตามการกดตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือ pH หนึ่ง pH สอง นะครับ ถ้าเกิดเรากดนะครับ on off เองตรงนี้ก็จะกลายเป็นโหมด manual นั่นเองนะครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้ก็คือ pH หนึ่ง กับ pH สอง และตรงนี้นะครับก็คือ Soil Humid ครับ ก็คือสามารถที่จะ on off ผ่านหน้าแอปได้เลย โดยที่ไม่ต้องสนใจค่าที่วัดได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมด manual นั่นเองนะครับ อ่า on off นะครับ อันนี้คือเป็นโหมด manual ครับ ก็คือสั่งกับมือได้เลยนะครับ อ่า นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการกลับมาโหมด auto ก็คือทำงานตามค่า pH และค่า humid ของตัวดินนะครับ ที่เราได้สั่งไว้ครั้งแรกเนี่ย เราก็กดไปที่โหมดนะครับ ตรงนี้ ให้เป็น auto นะครับ อ่า จนกว่านะครับหน้าจอจะขึ้นคำว่า เอ ยู ที ก็คือ auto ก็จะกลับมาทำงานตามค่า pH ที่เราเซตไว้กับค่า humid ของดินที่เราได้ทำการเซตไว้นั่นเองนะครับ ครับผมนี่คือการทดสอบครับในส่วนของตัวระบบควบคุมค่า pH ในดิน หรือในปุ๋ยไฮโดรโปนิก ร่วมกับตัวรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน blynk นั่นเองนะครับ อ่า นี้เราใช้น้ำมะนาวในการทดสอบครับ เพื่อเห็นความชัดเจนในการเป็นกรดเป็นด่างนะครับ อ่า เราลองนำออกดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะอ่านได้เจ็ดเหมือนเดิม อ่า นะครับ ที่หน้าจอก็จะอ่านได้เจ็ดนะครับ ที่แอป blynk ก็จะอ่านได้เจ็ด ก็คือเกจอันบนเป็นด้าน pH นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองจุ่มลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า มิเตอร์ก็จะตกลงมาครับ เจ็ด อ่า หก นะครับ ตอนนี้ อ่า ก็จะอ่านได้หกเหมือนเดิม ที่แอป blynk ก็อ่านได้หกเช่นกันนะครับ ตรงส่วนนี้ ครับผม ผมขอจบการนำเสนอนะครับ เครื่องควบคุมค่า pH ในดินและปุ๋ยไฮโดรโปนิก ร่วมกับระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ ควบคุมความชื้นดิน ควบคุมด้วย Node MCU ร่วมกับแอปพลิเคชัน blynk แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ